คลาสสิก คลาสสิก วินเทจ โมเดิร์น อยู่ใจกลางเมืองเลยเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย ตกคนประมาณ 300 บาท เจ๋ง ห้องส่วนตัวด้วยนะ สวัสดีฮะ การเดินทางของกาลิเลโอวันนี้อย่างที่บอกนะครับ ผมจะพาทุกคนมาพักกันที่โรงแรมคุ้มๆ กันอีกแล้วนะฮะ ที่นี่ราคาแค่ 600 บาทนะฮะ บวกลบแล้วแต่นะฮะ แล้วแต่แอปที่คุณจองนะครับ ที่นี่คุ้มมากๆ นะครับ เป็นห้องส่วนตัวด้วยนะ อยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตเลย ภายในห้องกว้างด้วยนะครับ มีอุปกรณ์ครบเลยนะฮะ มีกระจกบานใหญ่นะครับ ห้องน้ำกว้างนะครับ ที่นอนก็กว้างนะฮะ มีโซฟาให้ เป็นอีกหนึ่งโรงแรมนะฮะที่ผมมองว่าคุ้มมากๆ เลยนะฮะ ถ้าจองดีๆ นะ ราคาอาจจะไม่ถึง 600 ด้วยซ้ำ และบรรยากาศโรงแรมคือดีมาก วินเทจมากๆ เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปชอบคอนเทนต์ คือที่นี่เหมาะมากๆ เลยนะครับ ผมได้รูปประมาณ 2-3 โหลนะฮะ <laughs> ส่วนด้านใต้โรงแรมนะครับ มีบาร์ชิลๆ นะครับ ด้านบนก็มีหมูกระทะ มีบาร์เหมือนกันนะฮะ เป็นโรงแรมที่เหมาะกับมากกับวัยรุ่นอย่างเรานะ ใครสนใจนะฮะ ที่นี่คือ Quip Bed and Breakfast นะฮะ อ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะครับ ลิ้นมันพันกันนะ ปกติไม่ถนัดพูดสำเนียงไทยนะฮะ ส่วนอังกฤษละไม่ได้เลย แต่เราชอบพูดสำเนียงบริติช ติดทองแดง